สวัสดีครับ ผมต้นพรพลนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งครับสำหรับคลิปข่าวคริปโตนะครับ ก็ประจำวันที่ 25 กันยายน 2564 นะครับ โดยในวันนี้เนี่ยก็มี 3 ข่าวน่าสนใจเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวจะมาดูที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ และข่าวแรกเนี่ยก็จะเป็นข่าว NFT จากนิตยสาร TIME นะครับที่ได้ประกาศขายไปแล้วก็ถูกขายหมดภายในเวลา 1 นาที อันนี้ถือว่าเร็วมากๆนะครับ โดยคอลเลกชันเนี้ยของ Time เนี่ยก็จะเป็น NFT ทั้งหมด 4,676 รายการนะครับ ซึ่งถูกขายหมดภายในเวลา 1 นาทีนะครับ แล้วก็ผู้ใช้งานเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมหรือแก๊สที่แพงมากถึง 9,000 ด้วยนะครับ โดยสำหรับการธุรกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นรวดเร็วมากเลยนะ โดยนายอานิช อานิโฮทรีนะครับ นักวิจัยที่พาราดิเกียมนะครับ ก็ได้กล่าวว่า NFT Drop ครั้งนี้เนี่ยน่าจะมีบอทเข้ามาร่วมวงด้วยนะครับ เพราะว่าการซื้อขาย NFT เนี่ยมันก็จะเป็นระบบของการเปิดขายแบบใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ซึ่งมันไม่น่าใช่เรื่องแปลกนะครับ ที่จะมีบอทมาร่วมวงด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้การประมูลเนี่ยไหลราคาไปอย่างรวดเร็วนะฮะ โดยคนที่ซื้อ NFT ของ Time เนี่ยหรือว่าชิ้นนี้เขาเรียกว่า Time Piece เนี่ยก็ถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยก็จะสามารถได้รับสิทธิ์ในการเป็นสมาชิกตลอดชีพของ time.com นะครับ แล้วก็จะมีสิทธิพิเศษอื่นๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับสำหรับวงการ NFT นะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นข่าวการประกาศเตรียมจัดงานประชุมครั้งใหญ่นะครับของ Cardano นะครับ ซึ่งนักลงทุนเนี่ยค่อนข้างตื่นเต้นกับข่าวนี้เป็นอย่างมากเลยนะ โดยการจัดเนี่ยก็จะจัดเป็น Cardano Summit 2021 นะประจำวันที่ 25-26 กันยาก็คือวันนี้นั่นแหละครับวันแรกนะ โดยองค์กรที่จัดเนี่ยก็จะเป็นองค์กรที่อยู่เบื้องหลังการพัฒนาเครือข่ายของ Cardano นะครับเรียกว่า IOHK นะ โดยหัวข้อที่จัดเนี่ยก็จะมีหัวข้อน่าสนใจอย่างเรื่องของ Smart Contract นะครับ แล้วก็จะมีการโชว์พัฒนาการล่าสุดของ Cardano การบริการช่วยเหลือการเงินแก่ประเทศด้อยพัฒนา แล้วก็จะพูดในเรื่องของ Cardano Layer 2 นะ ก็น่าสนใจนะครับ ส่วนผลสรุปออกมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งหลังจากงานประชุมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเนี่ย Twitter ก็ได้เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ ซึ่งเราสามารถให้ทิปแก่คนที่เราชอบด้วย Bitcoin ได้แล้วนะ คือมันก็ไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่สามารถให้ทิปได้นะใน Twitter นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย Twitter ก็ได้มีฟีเจอร์ที่เราสามารถให้ทิปคนอื่นด้วยสกุลเงิน fiat นะครับ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเราสามารถให้ได้ด้วย Bitcoin ได้แล้วนะ โดยฟีเจอร์นี้เนี่ยก็จะประกาศเปิดให้ใช้ใน iOS ก่อน ต่อมาก็จะเป็น Android ตามลำดับนะครับ แล้วก็จะมีการเปิดฟังก์ชันฟีเจอร์นะครับที่เราสามารถที่ Twitter เนี่ยอนุญาตให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถแสดงผลงาน NFT บน Twitter ได้นะ ก็ดีเลยนะครับ จะได้เอามาขิงกันว่าเราซื้ออะไรไปยังไงเท่าไหร่นะครับ โอเคสำหรับข่าวในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หากถูกใจคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม